สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที หมดเวลาการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนวัดประโชติการามทุกท่าน ที่กำลังก้าวออกจากรั้วขาวแดง เพื่อก้าวเข้าสู่รั้วโรงเรียนอื่นๆต่อไปค่ะ ขอให้น้องๆป หก และพี่ๆม สาม มีความสุขในรั้วโรงเรียนใหม่ ขอขอบคุณที่ร่วมเดินทางผ่านสุขและทุกข์มาด้วยกัน ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จากใจจริงค่ะ ดิฉันในฐานะประธานนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และนักเรียนโรงเรียนวัดประโชติการาม ขออวยพรให้น้องป หก และพี่ม สาม ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จตลอดการศึกษา มีความสุขในเส้นทางใหม่ ประตูบานใหม่ที่ได้พบเจอ และขอให้ทุกท่านเก็บความทรงจำที่ดีเหล่านี้เอาไว้ตลอดไป
จดจำทุกเสี้ยวนาที ที่เราได้ข้ามผ่าน เหตุการณ์ที่เหมือนเกิดขึ้นเมื่อวานจะไม่หายไป มันเป็นเหมือนฝันที่เราได้พบเรื่องราวมากมายช่างโชคดี
ที่ไหนไม่ว่าไกลไกล ก็ไปกับเธอไม่หวั่น ก็เพราะว่าเรามีกันและกันไม่ว่าสุขหรือทุกข์ใจ มันดีแค่ไหนที่เราได้ร่วมเดินทางผ่านมาด้วยกัน
มันมีเรื่องราวมากมายที่เจอ
ผ่านเรื่องร้ายและดีกับเธอ
ช่างโชคดีที่มีเราอยู่ข้างๆกัน
มีแค่ครั้งเดียวของช่วงเวลา
โชคชะตาให้เรามาพบ
สิ่งที่แสนวิเศษที่ฉันเรียกว่าเธอ
ให้เป็นเสี้ยวนาทีใด มองย้อนไปไม่เสียใจ จะเป็นภาพทรงจำที่ตัวฉันจะไม่เสียดายเลย
หากมองย้อนมาที่เดิม ที่ที่เราเคยอยู่ ก็รู้ว่ายังมี ความหวังดีและยินดีทุกครั้งไป มันทำให้ฉันนั้นรู้ว่าโชคดีแค่ไหนที่มีกัน มันมีเรื่องราวมากมายที่เจอผ่านเรื่องร้ายและดีกับเธอ
ฉันโชคดีที่มีเราอยู่ข้างๆกัน
มีแค่ครั้งเดียวของช่วงเวลา
โชคชะตาให้เรามาพบ
สิ่งที่แสนวิเศษที่ฉันเรียกว่าเธอ
ให้เป็นเสี้ยวนาทีใด มองย้อนไปไม่เสียใจ จะเป็นภาพทรงจำที่ตัวฉันจะไม่เสียดายเลย
มันเป็นครั้งเดียว มีแค่ครั้งเดียว เกิดขึ้นครั้งเดียว มีแค่ครั้งเดียว มันเป็นครั้งเดียว มีแค่ครั้งเดียว เกิดขึ้นครั้งเดียว
มันมีเรื่องราวมากมายที่เจอ
ผ่านเรื่องร้ายและดีกับเธอ
ฉันโชคดีที่มีเราอยู่ข้างๆกัน
โชคดีแค่ไหนที่มีเธอ มีแค่ครั้งเดียวของช่วงเวลา
โชคชะตาให้เรามาพบ
สิ่งที่แสนวิเศษที่ฉันเรียกว่าเธอ
ให้เป็นเสี้ยวนาทีใด มองย้อนไปไม่เสียใจ จะเป็นภาพทรงจำที่ตัวฉันจะไม่เสียดายเลย มีแค่ครั้งเดียวก็ไม่เสียดายเลย
มีแค่ครั้งเดียว
มีแค่ครั้งเดียวจะไม่เสียดายเลย
มีแค่ครั้งเดียว
จะไม่เสียดายเลย
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลจากผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงค่ำวัน พอสว่างรุ่งสางก็ต้องจาก ต่างต้องออกเดินทางไปไกลแสนไกลแต่ฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอ แม้ห่างกันเท่าไร ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาพ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะกลับมา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่าจะนานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา พ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน เออ
ฉันคงต้องส่งเธอเพียงเท่านี้ แม้อยากจะกอดเธอมาแค่ไหน Goodbye Goodbye ที่รัก ฉันอยากจะเอ่ยทุกคำว่ารักแต่ติดแค่เพียงว่าเราต้องลา Goodbye Goodbye ลาก่อน
แม้ไม่อาจ กลับคืนวันย้อนมาใหม่ คงต้องเข้าใจ ว่ามันถึงเวลา ปวดร้าวทรมานสักเท่าไร เจ็บช้ำและกล้ำกลืนแค่ไหน
ฉันคงต้องส่งเธอเพียงเท่านี้ แม้อยากจะกอดเธอมาแค่ไหน Goodbye Goodbye ที่รัก ฉันอยากจะเอ่ยทุกคำว่ารักแต่ติดแค่เพียงว่าเราต้องลา Goodbye Goodbye ลาก่อน Goodbye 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 Goodbye.